สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ลอบใส่แงบกบนะครับผมอันนี้นี่ครับผม เอามาประมาณ10 13 14หลังก็มื้อนี้สิมาใส่ น้ำทงไห้ทงหน้าแหละครับผมหมายที่เขาเคยใส่เบ็ดกบไปแต่ว่ามื้อนี้ผมสิเอาตัวลอบมาใส่ลองเบิ่งว่าจะเป็นจังได ก็ มื้อนี้ผมจะได้เป็นเหยื่อปลา เข็งนะครับผมตายเนี่ย ปลาเขาเฮิรนเนี่ย ปลาถึกลอบถึกหยังสินะครับผมนี่ ก็จะมีตายเนี่ยบ่ตายเนี่ยนะครับผม ก็ใส่ให้มันดิ้นเนี่ยก็เอาตัวเป็นเนี่ยตัวตายเนี่ยนะครับผมใส่น้ำกัน ลองเบิ่งกันครับผมว่าจะมีกบบ่ เขามากินปลาบ่นะครับผมเพราะว่า เอาใส่เบ็ดมันก็ได้อยู่แล้วครับผมใส่เลาะลงไปน้ำมูนี่แหละครับพี่น้องหาหมองใส่ หมองใส่ก็จะเริ่มหายากแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องไปครับผมไปใส่ลอบไปใส่กบน้ำกันครับ ลุยกันครับ เป็นล้านเบ็ดล้านกบนะพี่น้อง เขาจะ ใส่ลอบ จะเฮ็ดได้ดีนะพี่น้อง ใส่ทั้งปลาเป็นปลาตาย ครับผม ให้มันมีทั้งปลา เป็นแน่ปลาตายแน่นะครับผม เรียบร้อยหนึ่งหลังครับ ปลาตายไวๆพี่น้อง ต้องแก้มือ มีการเอารอบมาใส่นะครับเพราะว่าหมองนี่มันเคยเฮ็ด เบ็ดขาดไปแล้ว เงี้ยกบใหญ่ นี่ครับผมเสร็จไปอีกหนึ่งหลังครับ นี่ครับผม นี่ ปลาขี้เดือด แล้วก็ใส่ปลาเป็นน้ำ ปลาเป็นให้เพิ่นดิ้นนะครับผม ให้เพิ่นดิ้นให้เพิ่นดิ้น นี่ครับผมปกไว้ กันเพิ่นเขินอายยามเขามากินปลา ครับพี่น้องเดี๋ยวจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผมนี่ครับผม <laughs> ฝนตกนะครับพี่น้องฝนตก เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเลาะเบิง เงียบกบรอบกบกันนะครับผมฝนตกแต่เช้าเลย พายุเข้าครับช่วงนี้ บ่มีหยังเข้าเลยพี่น้อง <laughs> เงียบกริบเลย บ่มีอะไรเลย พี่น้องเคยเห็นเขาขี้คร้านบ่ <laughs> เขาขี้คร้านเนี่ยพุ่นว่ะ นอนเอดเลดอาดลาดเลยเว้ย นอนบ่ตื่นเลย นก เขาขี้คร้าน เขาขี้คร้าน กบพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ มีแต่บักหอยหั่นนี่ น่ะ กินได้จักตัวบ่ล่ะกบ หอย โอ้ หอยกับปู อ่ะ บ่เอา บ่เอา ออกไป เราไม่ต้องการคุณ คือบ่ล่ะ ไม่ต้องการคุณหอย <laughs> คันได้เข้าจักหลังอยู่เด้อพี่น้อง สองหลัง หลังนี้ก็เงียบ เนี่ย คือบ่เข้าวะพี่น้อง เป็นนำหยัง กบบ่มีบ่ คือจั่งใด เป็นนำสภาพอากาศบ่ <laughs> โอ้ย เบิ่งครับผม ฝนมาตกยามสิเกี่ยวข้าวจักหน่อยนะ เปียกเบิดละ โอ้ย นี่ได้จักแต้มอยู่นะพี่น้อง เกาะน้ำ โอ้ หลังนี่งูเข้าเด้อพี่น้อง พุ้นอะ พุ้น กบบ่เข้า งูเข้าเสย ไป ได้แต้มอยู่พี่น้อง อันนี้ก็บ่มีนะ เอาพี่น้อง <laughs> ท่านได้จักโตอยู่ เอาสิได้บ่ นี่หลังนี่ดำๆอยู่เด้พี่น้อง ดำๆอยู่เด้ โอ้โห บาดสิเข้าพี่น้อง บาดสิเข้า บาดสิเข้า สามพุ่นน่ะ เออ สุดๆเลย บาดสิเข้านะ หนึ่ง สอง สามเลยครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เบิ่งครับพี่น้อง สามหน่อเต็มๆ พี่น้องเบิ่งครับ บาดสิได้เนาะ เข้ามาสามเลยพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว จับก่อน แหวกออกมาก่อน โอ้โห พี่น้อง อ้วนตับเลย กินปลา นี่ครับผม บาดสิได้สามตัว หลังเดียว ยังว่ามันเบิดแล้วนี่ ยังเลื่อนเบิดพี่น้อง โอ้ หลังที่เท่าไหร่จังเลย หลังที่ห้า หลังที่หก ผมได้จังใด โอ้ สวยงาม สามตัว ไป หลังนี้เข้าบ่พี่น้อง โอ้ย มีตะปูเข้ามา เข้าบ่เข้า โอ้พี่น้อง <laughs> บ่เข้า แถวนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วพี่น้อง ใช่ไหม โอ้ มีตัวอยู่นะครับ โอ้โห มีอยู่จักตัวละพี่น้อง จักตัวพี่น้องเหมือนกันนะ โอ้โห หลังนี้ก็สามนะครับพี่น้อง นี่ครับผม สามครับ นี่ครับผม โอ้โห สามตัวงามๆครับ กบกำลังตัวงาม จัดสาม นี่ครับผม หลังนี้จัดมาสามนะครับผม โอ้โห เต็มเต็ม <laughs> เดี๋ยว ใส่ถุงกัน เข่ากับเข่าหลายอยู่ครับ บ่เข่ากับเข่าเลยตัวนี้ เดี๋ยวนะ พักก่อน มาทีละตัว ทีละตัว เดี๋ยวนะ ทีละตัว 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 เออ โอ้ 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 ตำแห้งแท้ มาทีละตัว ยังวะ ง่านี่เบิดแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เด้ เออ สวยครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม ไปเนาะ หลังนี้ เป็นจังไดครับ โอ้ นี่หยังล่ะ มีบ่ โอ้โหพี่น้อง นี่ปลาคอเขามา นี่ครับผม เขามากินปลาเข็งหน่อย เดี๋ยว คอน้อย นี่ครับผมคอน้อย มาลงไป ได้อยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ดอก ปลาปล่อยไป ปล่อยไปปลา ฝนก็นำมาพี่น้อง อันนี้เป็นจังได โอ้ ถืออยู่ครับพี่น้องหนึ่งตัวครับหลังนี้ ครับผม หนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว ว้าว ว้าว หนึ่งตัวครับ โอ้ พี่น้อง นี่ ฝน <laughs> ก็มาเรื่อยๆ ฝนก็ตก มือนี้มือพายุนะครับผม ยุ่ง พายุก็มาช่วง คนเกี่ยวเข่าโอ้ โอ้ เอา ออกมาออกมา มา ครับผมโตกบ ถือว่าได้การอยู่พี่น้อง ฝนไหม ฝนแม่ฝนแม่ เป็นจังใดนะครับผม ให้หน้าที่เกี่ยวเขาออก คือว่ามีตัว โอ้พี่น้องโอ้ ปัดโท <laughs> ตัวหนึ่งใหญ่แห้ง ว่ามันหวก กินเหยื่อจนบ่ได้นะตัวหนึ่ง ครับผมเขามาสองนะครับตัวหนึ่งน้อยๆนี่ ถือว่าได้การอยู่นะพี่น้องเหยื่อปลาเข็งเขา เอาตัวใหญ่ออกก่อน ตัวใหญ่ออกก่อน เดี๋ยวสิเบิ่งตัวหน่อยบัดนี้ ปลาเข็งเขาจะบ่เอาปล่อย ครับผม ตัวนี้ เห็นไปไงพี่น้องไปไปลูกไป ไปเด้อ ไปไป ไปไง เงียบไป ให้งูให้หยังเข็นเด้ หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง รุ่นกันรุ่นกัน ตัวโอ้ยหลังนี่ อ้วนตับเลยพี่น้องครับ หลังนี้อ้วนตับเลย นี่ครับผม อ้วนตับเลย ตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ ตัวนี้โอ้โห นี่ครับผม เอิ้นว่าตัวเดียวก็เสียวได้อ้วนตับเลย <laughs> แสดงว่า เนี่ยครับผมยับลงมาเรื่อยๆกบมันจะเริ่มต้องมาถอนเลาะไอ้ทั้งลุมนะครับ ทึ่งๆบ่อันนี้ปานใดแล้ว บ่ค่อยถือ ออกมา โอ้ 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 อุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้ นี่ครับผม แห้งเป็นหลายเอฟเอฟ เต็มเต็มอีกแล้วครับ แห้งเป็นเยอะแห้งเป็นเยอะ หลังสุดท้ายนะครับพี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้ย หลังนี้คือยังมีแต่ปูเนาะพี่น้อง มีแต่ปู เนี่ย ปูมันเข้าไปกินปลาพี่น้อง ปลาที่เขาใส่ไว้ ปูมันก็สิเอา คันเขาหลายๆสิเอาเด้อพี่น้อง ปู นี่ครับผม ปูเพิ่นเขามาหากินปลา ปลาออกไป เหลือปูไว้ นี่ <laughs> นี่ครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาวันนี้นะครับผม ได้กบ ตัว แปด ได้กบเก้าตัวนะครับผม กบเก้าตัวแล้วก็ปลาค่อเข้ามาตัวหนึ่งเป็น 10 ตัว นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ สวยงามครับพี่น้อง เต็มเต็ม <laughs> เต็ม มื้อนี้ ดักกบนะครับผม ด้วยเหยื่อปลาเข็งนะครับผม ด้วยเหยื่อปลาเข็งกับบรรยากาศพายุเข้านะครับผม โอ้ ดีนะยังได้โตมาแต้มสวยๆอยู่ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ